ค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนจะเริ่มวงคุยพี่ตุ๋ยไปขอเพลงเนาะพี่โจ้เพลงโปรดพี่โจ้ชื่อเพลงอะไรนะคะ
คนไม่ได้กิน
อ่าคนไม่ได้กินนกหนูก็ได้กินนะคะรบกวนพี่ตุ๋ย
นกหนูก็ได้กิน ได้บ
อุ๋อ
ญ
โซโล่เพลงนี้ก่อนเลยจำได้ไหม
คนไม่ได้กินนกหนู คนไม่ได้กินนกหนูก็ไม่ได้กิน
ค่ะหนูก็เนาะนกหนูก็ไม่ได้กิน
โอเคครับ
ค่ะ
ถือว่าทักทายอย่างเป็นทางการนะครับ ก่อนอื่น ต้องอธิบายก่อนว่าสวัสดีครับ อาทิตย์นี้เป็นเรื่องราวของหนังสือนะครับแล้วก็
ค่ะ
ผมก็
ผมก็เป็นเหยื่อ
ได้ให้มาพูดคุยนะครับ ด้วยผ่านเสียงเพลงนะครับ คนไม่ได้กินนกหนูก็ได้กินเนี่ยเป็นเรื่องราวของคำบอกเล่าของพ่อนะครับ แกบอกว่าพวกพ่อได้เบอร์เอ้ยจะออนโชว์เนี่ยก็ละออนบ้าว่าเนาะอยู่ดีออนทูดีออนดีโบเกอร์พวกพ่อได้เบอร์เอ้ย ลูกชายเอ้ยของกินนะปลูกไปเถอะอยากจะปลูกอะไรก็ปลูกคงไม่ได้อยู่นกหนูก็ได้อาศัยอยู่คงไม่ได้กินนกหนูก็ได้กินได้บุญใช่ไหมได้บุญ มาคู่ว่าว่า คุณลุงโทโท มาคู่ว่าว่า ตัวมีเลย ลีเคยเคย โอ้กูเนทีกูทีโอ้เขามีที ที่เธอเล่า ลองเลิกชูเคล เมฆขาวขาว ผู้สูงสูง บอกเสีย รุ่นควันแรงไฟ แสกายให้คลายหนาวจีหัวมัน หัวเพื่อแล้วก็สดน้ำข้าวปลายฝนต้นหนาวถึงคราวคล้อยมาเยือนเอาท่อนจบเลยนะ คำพ่อสอนคนบ่ได้กินนกหนูก็ได้กิน แล้วได้ยิน คำพร่ำบ่เลือนหายปลูกเอาไว้ปลูกเข้าไว้เจ้าลูกชาย บุญแท้ลายเกิดอยู่ในริมทางป่าดอยโบเกอโอเลอเปิดเอ้ยไม่รักลาเปิดกุ้ยเปิดขาวโน่นแน่ ปลูกไปเถอะลูกของกินคงไม่ได้อยู่น้องหนูก็ได้อาศัยอยู่คงไม่ได้กินน้องหนูก็ได้กินได้บู คนไม่ได้กินน้องหนูก็ได้กินนะครับผม
ขอบคุณพี่ตุ๋ยมากค่ะอันนี้เป็นเพลงที่พี่โจ้เชียร์มานะคะ
อ่าครับผม
พี่โจ้บอกโอ้เนี่ยพี่ตุ๋ยเนี่ยแต่งเพลงอาจารย์ตุ๋ยเขาเรียกอาจารย์ตุ๋ยเนาะ
ครับ
อาจารย์ตุ๋ยแต่งเพลงได้ดีมาก คือมันเป็นเพลงที่สะท้อนวิถีชีวิตของกะเหรี่ยงบ้านไร่เรานี่ใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับใช่ครับผม
ก็คือพี่ตุ๋ยเป็นกะเหรี่ยงเนาะ
กะเหรี่ยงครับผม
พี่ตุ๋ยเล่านิดนึง ก่อนจะมาถึงเพลงต่อๆไปนะ วันนี้เราหลอกพี่ตุ๋ยมาคุย ก็คือพี่ตุ๋ยเป็นศิลปินประจำตลาดเรานะคะ เป็นศิลปินหลักใช่ไหมคะ
ก็เป็นคนชอบร้องชอบเล่นชอบความสุนทรีดีกว่า
ก็คือถ้าใครมานะคะ ก็จะมาเจอพี่ตุ๋ยได้ ถ้าพี่ตุ๋ยอยู่นะคะ
อ่าครับผม
พี่ตุ๋ยส่วนใหญ่จะอยู่ทุกอาทิตย์นะคะ
ครับผม ครับ
ก็คือ พี่ตุ๋ยเริ่มเล่นดนตรีตั้งแต่เมื่อไหร่
เล่นตั้งแต่เล็กๆอะครับแต่ว่าไม่เป็นเลิฟเป็นพายนะครับผม
แล้วก็เริ่มแต่งเพลงเองเมื่อไหร่คะ
ครับชอบ เริ่มแต่งเพลงเองก็ มันก็มาช่วงหนึ่งนะครับแต่ว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องเป็นราวนะครับ
อ่า
ก็มาเป็นเรื่องเป็นราวก็ตอนที่ เล่นดนตรีของพี่เมธพี่พลเล่นดนตรีนะครับก็เริ่ม
เป็นซุ้มข้าวแรงหรือยังคะ
ใช่ใช่ครับวันนั้นก็จะมีเพลงเยอะขึ้นอะไรประมาณเนี้ยครับผม
อ่าก็คือเล่นในวงเพื่อนมาก่อน
เล่นไปเรื่อยไม่มีไม่ไม่มีไม่มีไม่มี
เล่นไปเรื่อย
ไม่มีแบบไม่มีหลักเป็นอะไร มีความสุนทรีที่มันมีอยู่ในใจ
ค่ะ
เล่นไปตามภาษานะครับ
ก็คือการเล่นที่ตลาดนี่คือเป็นเหมือนเป็นจริงเป็นจังมากขึ้นไหม
ก็ใช่ครับใช่ครับ
ก็คือมีซุ้มข้าวแรงมีวงประจำตลาด แล้วก็เล่นให้นักท่องเที่ยวให้คนที่ไปมาได้รับฟังใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ อ่า ประมาณนั้นครับผม
ก็เลยเริ่มมีการแต่งเพลง
ใช่ใช่ครับ
มันเท่าที่เอลองฟังเนาะ ถ้าใครสนใจติดตามที่เพจเตอะเองยาเก้มดแดงใช่ไหมคะที่
ครับ
YouTube
มันเคยมีแต่ไม่มีการเคลื่อนไหวแต่ถ้าเข้าเปิดเข้าไปในตรงนั้นก็จะแบบกำจัดปลวก <laughs> แต่ถ้าสมมติว่าผมนึกสนุกแล้วก็
<laughs>
ลงเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีหลันให้ได้ติดตามอยู่นะครับ
ค่ะเนี่ยเดี๋ยวพี่โจ้เนาะเดี๋ยวพี่โจ้ตัดแล้วส่งไปให้ พี่ตุ๋ยได้ลงเพิ่ม
ครับผม
ว่าเราจัดงานเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คุยกันเรื่องแต่งเพลงด้วยคือปกติพี่ตุ๋ยก็เล่นให้ทุกคนฟังอยู่แล้ว
ครับ ครับผม
แต่ว่าคนอื่นอาจจะไม่ทันได้คิดว่าเพลงที่พี่ตุ๋ยเล่นเนี่ยเป็นเพลงที่แต่งเอง
ครับ อ่า
ใช่ไหมมันมีที่มาที่ไปของวิถีชีวิตของพี่ตุ๋ยของคนบ้านไร่มีเพลงให้กำลังใจด้วย
ครับผม
ใช่ไหมแล้วก็มีเพลงโควิดด้วย
<laughs> ผมลืมไปแล้วนะครับนั่นมันช่วงโควิด
อันนั้นคือรู้สึกเหนื่อยกับโควิดหรือไงคะเลยแต่งซะหน่อยเป็นที่ระลึก
ใช่ใช่ครับ ตามสถานการณ์ครับผม
ทีนี้ก่อนจะไปถึงเรื่องแต่งเพลงต่อเนาะด้วยความที่มันเป็นเทศกาลหนังสือชาวไร่ก็อยากให้พี่ตุ๋ยเล่านิดนึงว่าพี่ตุ๋ยเริ่มอ่านหนังสือแบบที่จำได้เนี่ยตอนไหนนะคะ
ครับ ก็ ตั้งแต่เราพออ่านหนังสือได้ตอนสมัยเด็กๆอะครับเรียนโรงเรียนประจำอะพอเริ่มรู้ว่าอ่านหนังสือได้ พอป่วยหรือว่าอะไรเนี่ยครับปสองปสามเริ่มอ่านก็ชอบมีอะไรก็อ่านเริ่มอ่าน
เริ่มอ่านดะเลย
ใช่ใช่ครับมันก็แต่ก็ไม่ได้จำนะว่าอะไรอ่านการ์ตูนพวกแมวเหมียวพวกดาวพระศุกร์อะไรมันจะก็จำเรื่องราวเอามาเล่านิทานต่ออะไรนะครับ
ค่ะ
ฟังอ่านไปเรื่อยนะครับ
แล้วเริ่มรู้สึกว่าตัวเองชอบอ่านหนังสือจริงๆเนี่ยคือหมายถึงว่าอ่านแนววรรณกรรมนิยายหรือว่างาน
อ๋อ
ต่างประเทศอะไรเงี้ยตอนไหนคะ
จำไม่ได้อะครับ
ก็คือช่วงเรียนปะ
คือ ครับช่วงตั้งแต่ประถมอะครับเพราะว่าสมัยแต่ก่อน ด้วยความที่เป็นโรงอยู่โรงเรียนประจำนะครับสงเคราะห์ชัยนาทเนี่ยครับ
ค่ะ
มันจะมี ทุกๆที่จะมีการละเล่นพอเบื่อปุ๊บจะวิ่งเข้าห้องสมุดมันจะมี
อ๋อ
การ์ตูนพวก ตินตินพวก
อ่าอ่าอ่า
อะไรอ่าน ได้เขาเรียกไป
ไปซ่อนตัวซุกตัวอยู่ในห้องสมุดอืม
ชอบชอบ ใช่ใช่ใช่ ใช่เพลิดเพลินนะครับอะไรประมาณนี้นะครับ
ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะงั้นเราต้องสนับสนุนให้มีหนังสือในห้องสมุดเยอะๆเนาะคือพอเด็กไม่รู้จะไปทำอะไรอยากจะมีเวลาส่วนตัวนะคะก็ได้เลือกดูหนังสือ
ครับ ครับผม ครับ ครับผม
แล้วก็เป็นความประทับใจที่พี่ตุ๋ยก็เอามาแต่งเพลงด้วย
<laughs> ถ้าแต่งเนี่ยเป็นความรู้สึกทวินหาในยุคสมัยที่มันเปลี่ยนผ่านนะครับ
อ่า
คิดถึงชื่อเพลงคิดถึงคุณครูบรรณาธิการเพราะภาพจำที่เข้าไปปุ๊บเนี่ยจะเห็นคุณครูอยู่ตรงด้านหน้านะครับ
อยู่ ห้องสมุด
ห้องสมุดนะครับไม่ว่าห้องสมุดไหนนะครับมันจะมีคุณครูอยู่ข้างหน้าครูบรรณาธิการนะครับแล้วก็
ค่ะ
ตู้หนังสือมันเต็มแบบแทบชนขื่อเลยนะครับหนังสือมันวางเรียงรายนะครับแต่คราวนี้
อืม
ยุคสมัยมันเปลี่ยนผ่านเนี่ยแค่ตัดพอเดี๋ยวนี้ว่ากลัวเขาตัวหนังสือมันจะเหงาเพราะมันเดี๋ยวนี้มัน ยุคสมัยนี้มันมือถือเนาะ
ค่ะ
หนังสือมันไม่ได้ลดแล่นแบบแต่ก่อนแค่นั้นเองครับเนื้อความแบบนี้นะครับ
อืม ยังไม่ให้เล่นค่ะยังไม่ให้เล่นเดี๋ยวอีกนิดนึง
<laughs>
แล้วคิดว่าการอ่านหนังสือมีผลไหมคะกับการที่พี่ตุ๋ยแต่งเพลงเองได้
ก็ค่อนข้างจะ สำหรับผมนะครับคนอื่นไม่ทราบได้ค่อนข้างจะมากนะครับในการ
ค่ะ
หนังสือมันเหมือนกับองค์ความรู้ที่อ่านแล้วมันเก็บไว้ในสมองเวลาเรา จะเห็นมุมนี้เราจะถ่ายทอดนะครับตัวหนังสือที่เราอ่านนะครับมันก็จะค่อยๆไล่เรียงทำให้เราปฏิปต่อง่ายนะครับ
อืมก็คือเลือกใช้คำได้
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อ่า คือพี่ตุ๋ยแต่งเพลงเป็นภาษากะเหรี่ยงด้วย
มันก็มี
เหมือนเพลงเมื่อกี้ก็จะมีภาษากะเหรี่ยงปนมาด้วยค่ะ
ครับผม นิดๆหน่อยๆครับผม
แล้วก็เป็นภาษาไทย
ครับ
มีภาษาลาวด้วย
ใช่ครับ
พี่ตุ๋ยพูดภาษาได้ภาษาลาวก็พูดได้
อ๋อ มันก็ ด้วยความที่เราอยู่แถวๆนี้นะครับมันก็จะพูดได้สามภาษาเป็นหลักนะครับ
อ๋อ ค่ะ
อาจจะมีลาว กะเหรี่ยง แล้วก็ไทยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นพี่น้องขมุก็จะเป็นลาวกะเหรี่ยงขมุไทยหรืออะไรประมาณนี้ขมุกับกะเหรี่ยงก็เหมือนกัน
อ่า
มีชนชาติอยู่อะไรประมาณนี้ครับ
แล้วพูดขมุได้ด้วยไหมคะ
ไม่ได้ครับได้เป็นบางคำนะครับ
อ๋อก็คือเหมือนอยู่ในวงเพื่อนฝูงอยู่ในชุมชนใกล้เคียงก็จะพูดกับเขาได้ก็เหมือนป้าใจเขาพูดลาวได้
ครับผม ใช่ครับประมาณนั้นครับผม ก็ประมาณนั้นครับผม
พูดด้วยแม่นมากอีกก็ฮึกะเหรี่ยงพูดลาวป๋อเลย
<laughs> ผมว่าน่าจะเป็นภาษาหลักของผมอะภาษาลาวสนามนะครับ
อ่าก็คือบ้านสนาม
ใช่ใช่ครับ
ก็คือพี่ตุ๋ยอยู่สนามอยู่แล้ว
ครับอยู่ผู้บอลก็จะพูดลาวสนามเยอะนะครับก็เรียงแทบไม่ค่อยได้พูดเลยบางทีนะครับ
พูดตอนอยู่กับครอบครัวงี้ป่ะคะพูดกะเหรี่ยง
ใช่ครับพอบทบุญแม่ไปก็ไม่รู้จะคุยกับใครเลยครับเนี่ยครับ
อื
กลายเป็นเลือนๆไปด้วยซ้ำไป
ม งั้นต้องมาตลาดมาคุยกับพี่น้องที่ตลาดนะคะเรามีกะเหรี่ยงอยู่หลายบ้านใช่ไหมคะ
<laughs> ครับผมใช่ใช่ครับซุ้มนั่นก็พี่น้องกันอย่างนั้นนะครับหมายถึงว่าเป็นพี่น้องทางชาติพันธุ์นะครับ
ค่ะ
ถ้าสายตรงๆก็จะมีอยู่บ้างนะครับ
มาคุยเรื่อง YouTube นิดนึงพี่ตุ๋ยเริ่มอัพเพลงอัพทุกอย่างที่ตัวเองร้องตัวเองแต่งบน YouTube ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ช่วงโควิดครับผม
ก็คือแต่งเพลงไว้แล้วแต่ว่ายังไม่เคยเอาขึ้น
ช่วงโควิด ครับ ใช่ครับ
ช่วงโควิดมันว่างเนาะมันเหงาเหงาใช่ไหม
ว่างครับครับผม
ก็เลยอัพขึ้น YouTube
ใช่ใช่ครับ
เอะชอบมากเลยนะที่พี่ตุ๋ยแบบว่าอัดเสียง หลังบ้านปะ
อ่าใช่ครับที่ห้วยที่สวนนั่นแหละ
เป็นป่า ก็คืออัดในพื้นที่ของตัวเองแล้วก็
อ่าใช่ครับ
มีแบบบรรยากาศมีเสียงจิ้งหรีดเสียงสัตว์ต่างๆร้องใช่ไหมคะ
อ่าครับผม
แล้วก็มีเพลงหนึ่งอัดริมถนนเลยมีเสียงรถด้วย
อ่า
อันนั้นเพลงอะไรนะคะ
ผมจำไม่ได้อะมัน เอ่อ
ที่ไปนั่งอยู่ริมทางเท้าที่มีเสากิโลเมตรอยู่ข้างหลังเนาะ
อ่าใช่ใช่ครับ มันชื่อเพลงอะไรผมจำไม่ได้
แล้วก็
อ๋อปฏิรูปเทสวัสสะ
เหมือนเป็นเพลงธรรมะ
ครับผม ใช่ครับเปิดเกิดในแผ่นดินอันควรนะครับชื่อเพลง
อ่าเป็นเพลงนำหลักคำสอนทางศาสนามาแต่งเป็นเนื้อร้องที่ในชีวิตประจำวันเราใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อ่าใช่ครับผม
แล้วมีเสียงรถผ่านด้วยค่ะฟิวแบบเท่มากและอีกฉากที่ชอบก็คือข้างหลังเป็น
<laughs> ครับผม
ครัวกะเหรี่ยงไหมคะ
อ๋อนั่นที่บ้านครับผมตอนครับ
ชอบมากเลยมันมีเสน่ห์มีควันไฟแล้วแบบพี่ตุ๋ยก็นั่งหน้าดำๆ
ครับ อ่า
<laughs> แล้วก็เล่นกีตาร์เนาะคือแบบ
ก็ทำไปเรื่อยครับมันช่วงว่างๆก็จะได้ด้วยความ ได้ทำนะครับทำมัน
อืม
อ่า มันมีคำร้องอยู่หมายถึงว่าเราแต่งไว้นะครับแต่ด้วยดนตรีที่มันไม่ได้เข้มแข็งมันก็ได้ประมาณนั้นนะครับผม
ค่ะ แต่
ครับผม
ถ้อยคำมันเหมาะเจาะมากเลยนะคะมันทั้งไพเราะแล้วก็มันเห็นบรรยากาศเนาะมันเห็นวิถีชีวิตมีเสียงสายน้ำมีเสียงจิ้งหรีดเรไร
อ่า เพลงนั้นนะครับก็จะได้อิทธิพลจากแม่ แม่ก็ถามว่าคือด้วยความมีอายุเนาะ
อืม ค่ะ
เขาก็ถามว่าเอ๊ะ เดือนนี้มันเดือนหนึ่งอะไรเดือนก็ถามผู้ดบือเดือนสามย่างเดือนสี่ไหมก็ถามว่าลำไยมันออกดอกไหมกับมะม่วง
อื
คือว่าแกนอนอยู่บนเตียง
ม ค่ะ
แล้วก็ว่ามันออกอยู่นะแม่แต่ลำไยปีนี้ยังไม่ออกเพราะว่าลำไยมันข้ามปีก็เลยเป็นปลายเดือนสามย่างเดือนสี่
อืม ค่ะเป็น
สายลมมันลมหนาวจะหายแล้วแต่ลมมันจะเป็นลมแรงเยอะนะครับประมาณนี้ครับมีเรื่องราวของมัน
ค่ะ อืม ก็คือเป็นเรื่องของฤดูกาลเรื่องของวิถีชีวิตที่อาศัยอยู่กับธรรมชาติตามฤดูกาลนะคะ
ครับผม ประมาณนั้นครับผม
แล้วก็มีเพลงเกี่ยวกับดอกหญ้าข้างทางด้วย
ดอกหญ้าเรียนทางเท้า
ใช่ไหมคะ
ไว้เพลงนี้ไม่มีอะไรแค่ แค่ดอกหญ้าเขาก็มีคุณค่าของในตัวของเขาครับเขาก็ทำหน้าที่ของเขา
ค่ะ เขาก็เป็นสมุนไพรที่คนมองข้ามใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ครับผม
ก็คือเป็นรายละเอียดในชีวิตเป็นสิ่งเล็กๆที่คนอื่นอาจจะมองไม่เห็น
ใช่ ครับผม
แต่ว่าพี่ตุ๋ยก็เอามาเรียบเรียงออกมาเป็นบทเพลงนะคะก็สนใจลองไปติดตามรับฟังรับชมกันได้อยากเชียร์ให้พี่ตุ๋ยทำอีกเนาะพี่เจ้าเนาะอยากเชียร์ให้ทำอีกเพราะว่ามันมีเสน่ห์มากๆเนาะ
ครับ แล้วชวนพี่เมธทำด้วย
เราต้องทาบทาม
ครับครับ
คือมันเป็นสิ่งที่อยู่ในโลกออนไลน์แล้ววันข้างหน้ามันอาจจะมีคนที่อยากจะรับรู้ถึงสิ่งเหล่านี้เนาะ
ครับ
ถ้ามันมีการนำเสนอออกไปเอว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมากต้องขอบคุณพี่ตุ๋ยเนาะ
ครับผม
ที่มอบมรดกดีๆที่เป็นวิถีดั้งเดิมวิถีบ้านๆแต่ว่ารู้ไหมว่าเดี๋ยวนี้มีน้องๆที่เขาเอาแบบเครื่องอัดเสียงไปอัดเสียงธรรมชาติซื้อเครื่องอัดเสียงแพงๆไปตามอัดต้นไม้อัดเสียงจิ้งหรีดเสียงที่พี่ตุ๋ยแบบไม่ได้ตั้งใจจะอัดอะค่ะแต่มันเป็นเครื่องดนตรีประกอบให้พี่ตุ๋ยเลยใช่ไหม
ครับ อ่า
มันมีเสียงแบบ มันมีเสียงแยกวีดเอ๊ะก็ไม่แน่ใจมันตัวอะไรมันกรี๊ดเหมือน
ใช่ใช่
percussion เขย่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ครับผม
มันเพราะมากนะคะถ้าเราฟังที่ตลาดเนี่ยอาจจะไม่ได้ยินเสียง percussion ต้องตามไปฟังใน YouTube ของพี่ตุ๋ยนะคะ โอเคงั้นเดี๋ยวเอฟ
ครับ อ่า
เซิร์ฟแค่นี้ก่อนเดี๋ยวให้พี่ตุ๋ยเล่นดนตรีพื้นบ้านดนตรีของพี่ตุ๋ยเลย
สักเพลงหรือสองเพลง
กี่เพลงดี กี่เพลงดี
สองเพลงก็พอแล้ว ผมไม่รู้จะเล่นเพลงอะไรผมเลือกเพลงที่ติดมือสักหน่อยแล้วกันนะครับแล้วก็เล่าเรื่องราวของการ ของที่อยู่ ชายขอบป่านะครับแต่ไม่แนะนำเป็นการล่านะครับจริงๆมันก็เป็นการห้ามหันสิ่งที่มีชีวิตนั่นแหละครับ แต่ว่าเล่าให้ฟัง มันเป็น ตามวิถีชีวิตชาวบ้านนอกนะครับ ชื่อเพลงหนูหวายนะครับมาเพลงนี้แล้วกันนะครับ ค่ำคืนเดือนงาย ดาวน้อยเรียงราย แสงจันทร์นวลใหญ่ ส่องลอดปลายสาง กลางดอยห้วยน้อยเพื่อนเราก็ก้าวย่าง ตามรอยเส้นทาง ยังจุดนัดหมาย เมื่อเห็นต้นสูงลูกดก ตกดิน กลางดอยใหญ่ มันเป็นอาหารของเจ้าหนูวายกัดแท้ในยามค่ำคืน มะแห่นี่ก็เหมือนเขาเรียกว่าสมอพิเภกนะครับแต่ว่าภาษาบ้านลาวบ้านป่าเรียกมะแห่นะครับผม ก็แบกล่วงบ่วงแล้ว แล้วนี่เป็นกับดักชนิดหนึ่งครับยามเดินเรื่อยไป ก็น้ำค้างพรางพราย เกาะที่ชายกางเกง มองเห็นอีปูหิน กล้ามโต กบจาก ตัวอ้วนลายก็ตีใส่ตะข้องเอาไว้ อร่อยได้หลายมื้อเลยล่ะ ถึงยังจุดนัดหมายมาแทนต้นสูงยายเราก็รีบแยกย้าย จัดที่จัดทาง บ้างก็แขวนเปล บ้างก็ขัดหาง เอาลวงบ่วงแล้วกลาง เก็บยามอรุณของวันใหม่ ก็ตามวิถีชีวิต หาอยู่พอกิน โอบกอดพื้นดิน อิ่มอุ่นพื้นไพร ไม่เพ้อหลงฝัน มันความจริงเรียบเรียบง่ายง่ายสุขทุกข์อยู่ที่ใจ สบายสบายฉันอยู่บ้านป่า สุขทุกข์อยู่หนใด ก็อยู่ในใจของฉันนี่นะ หนูหวายนะครับ ตามวิถีชีวิตชาวบ้านบ้านป่านะครับก็มีการช่วงชิงอยู่บ้างสักเพลงแล้วกันนะครับเพลงนี้ เกริ่นถึงหนังสือเด็กผมเล่นอาจจะไม่ถูกนะครับ ชื่อเรื่องราวของ อีกสองเพลง เล่นเพลง สิ่งมองเห็นใช่หรือเป็นใจที่เห็นหรือใช่เป็นสักเพลงแล้วกันนะครับเป็นเรื่องราว ที่เพลงนี้ค่อนข้างที่จะ ฟังยากหน่อยนะครับเดี๋ยวลองฟังดูนะครับ มองดูสิ่งที่ลายล้อมรอบกายแล้วมองลมหายใจ ในตัวเอง วิ่งตามฝัน ให้ถึงที่ใด หยุดค้นความหมายเข้าใจตัวเอง ลมลอยริ้วและเรื่องร้ายถ้าใจหวั่นไหวหรือคงอยู่ ก็สิ่งที่เห็นใช่หรือเป็น ต้องตามอง ใจที่มองหรือเป็นจริง ต้องตาเห็น คืนไหนไรแสงส่องของดวงจันทร์คืนนั้นดาวน้อยแอบเปล่งประกายแม้ไรแสงนวลสาดส่องนำทางดาวน้อยยังเป็นดวงตาให้ส่องไป ค่ำคืนเวียนผ่านพบรุ่งเช้าน้ำค้างพราวเกาะใบไม้หยดลินไหล เพียงผ่านมา ให้ผ่านมา อย่าผ่านไป ฝันมากมาย จนลืมดอกไม้สวย เอื้อมคอยคว้า วันผ่านไว้ก็ล่วงโรย ใครยิ้มใจ คว้าได้มา ดังใจสม กอดชื่นชมหลงฝัน ข้ามเวลา ปิดเปลือกตาเปิดเปลือกใจ ให้มองเห็น ความช้ำเย็น เบ่งบานของหัวใจ ก็สิ่งที่งดงามจะงดงามงามเช่นไร เพียงเฝ้ามองลมหายใจ อาจค้นเจอ สิ่งที่งดงามจะงดงาม งามเช่นไร เพียงเฝ้ามองลมหายใจ อาจค้นเจอ เพลงนี้ ความหมายก็แค่ถ้านั่งสมาธิก็อาจจะพบความสว่างนะครับเนื้อของเพลงมันมีแค่นั้นนะครับ อีกสักเพลงแล้วกันแต่ว่าผมไม่เล่นเพลงบรรณาธิการแล้วนะผมเล่นเพลงในสวนสักเพลงแล้วกันนะครับ แล้วเพลงคุณครูบรรณาธิการนี่ เอาไว้เล่นให้ฟังช่วงเที่ยงก็ได้เนาะ มันทำงานเหนื่อยๆนะครับช่วงสักบ่ายโมงอ่ะพอเหนื่อยปุ๊บก็นั่งพัก ใต้ต้นมะเดื่อเล็กๆกันนะครับก็นั่งพักมันร้อน แดดก็เปรี้ยงๆ ก็เลยมานั่งพักไม่มีอะไรนะครับนั่งพักให้มีแรงแล้วก็ทำงานต่อ เรย้อนก้นลงนั่งใต้เงาไม้ผ่อนคลายร้อนอ่อนแรงวันแดดใส หยุดพักกายใต้ลมเงาปล่อยใจ ไม่ลอยบางเบาและว่างเปล่า ลมเย็นน้อยๆแอบช่วยปนร้อนปลิวผ่าน ท้าผิวกายเบาเบา ผ่านให้เขา ความรู้สึกภวังค์ความคิดสะกิดในหัวใจอันบางบาง ว่าสิ่งรอบข้างพบผ่านผู้คนปะปนเวียนวน วุ่นและเลื่อนไร ขอบคุณครับ เอาลืมเลย <laughs> และเลื่อนไหล ไขว่คว้าใฝ่หาทะยานและปีนป่าย มองสิ่งที่หวัง สิ่งนั้นคุณค่ามากกว่าไม้ หรือเปิดตาเพียงมองไปหรือเปิดใจแย้บานมองเลยผ่าน หรือยังมีรอยยิ้มยังมีรอยยิ้มง่ายได้ยิ้มง่ายได้รอยยิ้มก็ยังรอยยิ้ม หรือยังมีลมหายใจยังหายใจหายใจยังไม่หยุดหายใจ เพียงตา มองไป เพียงใจ มองตาม อาจจะตอบคำถามง่ายๆที่มีอยู่รอบๆกาย ที่หย่อนคนลงนั่งใต้เงามาผ่อนคลายร้อนเริ่มมีแรงแดด ก็ยังใส ความคิดได้ผ่อนคลายแอบเผลอมองรอยยิ้ม ริมมุมป่า เมื่อยามร้อนแดดก็ร้อนใจก็ร้อนกายก็เหนื่อยเมื่อยก็หยุดพัก อ้อมความอยาก โอบรอยยิ้มสูดอากาศหายใจสดชื่นให้เต็มปอดขอบคุณครับ เมื่อยามร้อนแดดก็ร้อนใจก็ร้อนกายก็เหนื่อยเมื่อยก็หยุดพัก อ้อมความอยากอบรอยยิ้มสูดอากาศหายใจสดชื่นให้เต็มปอด มีแรงแล้วก็ทำงานต่อขอบคุณครับ เดี๋ยวพบกับ เรื่องราวต่อไปนะครับ
เดี๋ยวค่ะพี่ตุ้ยเดี๋ยวขึ้นไปหาพี่ตุ้ยก่อน
ขอบคุณครับ
อันนี้เป็นหนังสือนะคะพี่ตุ้ย